หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ การนำนวัตกรรมที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค มาต่อยอดให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ถือเป็นการสร้างโอกาสให้กับธุรกิจของคุณได้นะครับ เช่นเดียวกับผู้แทนธุรกิจรายนี้ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมเทปน้ำหยด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการประหยัดน้ำประหยัดค่าแรง และประหยัดพลังงานไฟฟ้า แถมยังช่วยลดการนำเข้าได้อีกด้วยครับ
ค่ะด้วยประสบการณ์ค่ะเกี่ยวกับการผลิตเกี่ยวกับพลาสติกและยางมากว่า 50 ปี เป็นรายแรกที่ผลิตสายยางน้ำซึม และวันนี้ค่ะก็ได้ต่อยอดนะคะ โดยการผลิตเทปน้ำหยดเป็นเทคโนโลยีระหว่างไทยไต้หวันแล้วก็อังกฤษเทปน้ำหยดก็จะช่วยนะคะในการจัดระบบน้ำให้กับเกษตรกรค่ะ
เทปน้ำหยดนี้คือระบบการปล่อยน้ำสู่พื้นดินในปริมาณช้าๆ ตามตำแหน่งที่ต้องการอย่างตรงจุด ตัวสายทำด้วยพลาสติกที่มีสารป้องกัน UV และยังได้พัฒนาตัวเม็ดพลาสติกโดยเพิ่มสาร antioxidation ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับเทปน้ำหยดนี้อีกด้วยครับ คุณอรวรรณครับ เทปน้ำหยดนอกจากจะปล่อยน้ำได้ตรงจุดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ยังมีคุณสมบัติพิเศษอื่นๆอะไรอีกบ้างไหมครับ
ค่ะ ตัวเทปน้ำหยดนะคะก็คือคุณสมบัติที่แตกต่างนะคะก็จะเป็นพวกการไหลของน้ำนะคะการดีไซน์อะค่ะมีทางเดินน้ำกว้างนะคะแล้วก็ทำให้การจ่ายน้ำเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วประหยัดเวลาประหยัดแรงงานตัวเทปหนาเหนียวพอเรานำไปใช้นะคะในไร่อ้อยเรียกว่าอ้อยเนี่ยโตดีสม่ำเสมอทำให้ผลผลิตอะค่ะเพิ่มขึ้นกว่า 30%
แล้วในอนาคตคิดจะต่อยอดหรือพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวกับระบบการให้น้ำอีกบ้างไหมครับ
แน่นอนค่ะในณตอนนี้นะคะก็ครอบคลุมเพียงแค่ไร่อ้อยนะคะมันสำปะหลังนะคะข้าวโพดหรือพวกแตงโมในกลุ่มที่ยังไม่ได้ครอบคลุมนะคะพวกกลุ่มยางพาราแล้วก็ปาล์มซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งอะค่ะว่าในเร็ววันนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้บริการค่ะเกษตรกรในกลุ่มนั้นด้วยค่ะ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายของเทปน้ำหยดนี้เน้นเกษตรกรเป็นหลักโดยใช้กลยุทธ์ในการทำตลาดด้วยการเข้าไปหาเกษตรกรถึงพื้นที่เพื่อแนะนำสินค้า อีกทั้งยังออกงานแสดงสินค้าต่างๆและจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์อีกด้วยครับ
ก็ในการทำธุรกิจนะคะก็เพียงแค่กล้าคิดกล้าทำนะคะแล้วเราก็พยายามหาขวนขวายความรู้ใหม่ๆตั้งใจทำประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
การต่อยอดนวัตกรรมเพื่อการประหยัดพลังงาน นอกจากผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์แล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างศักยภาพให้กับธุรกิจของคุณได้อีกด้วยนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป เหมือนเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/ เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/ เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด